ษัทใหม่เพื่อมาทดแทนครับ
ไปค่ะวันนี้จิ๋มจะพาเดินไป
ขึ้น
หน้าหมู่บ้านเขามี
ก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง
ตู้ปันสุขกัน
สมาชิกได้ทราบนะครับสิ้นเดือนนี้วันที่หนึ่งเป็นต้นไป
พอดีวันนี้จิ๋มหัดทำขนม
เราก็จะมีสมา
คุกกี้สิงคโปร์
ในส่วนของรปภในบริษัทใหม่มาเข้ามาทำการ
เราก็จะเอาไปร่วมแบ่งปันกันที่หน้าหมู่บ้านนะคะ
นะครับ สำหรับเรื่องที่สามที่จะแจ้งให้ทราบนะครับก็คือเรื่องการเข้าออกของรถยนต์นะครับที่ไม่มีคีย์การ์ดก็คงต้องขอความร่วมมือนะครับกับสมาชิก
เป็นอีกหนึ่งเสียงเล็กๆน้อยๆช่วยกันเนาะ ไปเดินไปกับป๊าป๊า ป๊าป๊าถือ ไหนป๊าป๊าขอดูหน่อยดิ เนี่ยค่ะป๊าถือให้
ของหมู่บ้านใดของ
เราเดินกันไปเพราะว่า
ไบมอนเราของเรานะครับรบกวนให้
ตู้นี้เขาจะอยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ
ไปติดทำให้เรียบร้อยนะนะครับถ้าเรา
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า
ต้องการความสะดวกการเข้าออกโดยที่ไม่ต้องการติดบัตรนะหรือหยุดชะงักหรือการแลกบัตรนะครับตรงนี้ก็
นี่เป็นในหมู่บ้าน เดินกันไป เดินปกติก็เดินออกกำลังกายกันทุกเย็นอยู่แล้ว
ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าให้ติดต่ออยู่ที่
เนาะ
ทำคีย์การ์ดได้ที่นางวิภูพุทธวรบุตรนะครับหรือโทรที่
อากาศดียามเย็นตอนนี้ก็สักประมาณ
ศูนย์ เก้าสี่สามห้าสอง
หกโมงเย็นได้ละ
ห้าหนึ่งเจ็ดเก้า
นี่ลมเลื่อนต้นมงต้นไม้เยอะที่นี่
ฟังอีกครั้งครับติดต่อการทำคีย์การ์ดที่คุณนางวิภูนะครับพุทธวรบุตรนะครับ
เดินไปกับป๊าป๊า <laughs> เพิ่งกินบะหมี่กันอิ่มพุงป่อง
ศูนย์ เก้า สี่สามห้า
เดินย่อยออกกำลังกาย
สองห้าหนึ่งเจ็ด เก้า หรือน้องจอยนะครับน้องจอยก็หมายเลขศูนย์เก้า
ไปค่ะเดี๋ยวพอไปไกลๆแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า อันนี้เป็นลู่เดินของหมู่บ้านจิ๋มนะคะเขาทำ เขาทำให้เป็นลู่เดินออกกำลังกายกันเป็นสีฟ้า
ว่าก็จะสามารถเอารถเข้ามาจอด
สำหรับคนในหมู่บ้านเนาะ ได้มาเดินออกกำลังกาย
บ้านเราของเราได้หรือมาจอดในรถเรา
เนี่ยเดินตามป๊าป๊า
เราจะได้มีการคัดกรอง
ป๊าป๊าเดินนำหน้า
นะครับตรงนี้ก็
อันนี้เป็นวงตรงที่สนามนะแล้วก็เป็นวงกลมวงไม่ใหญ่มากนะ
ทราบนะครับ ความปลอดภัยนะครับ
ให้เราเราได้เดินออกกำลังกายกันได้
สถานที่จะ ให้คนในชุมชนของเรานะครับ
ตอนเย็นเด็กๆเยอะเนี่ยมีชิงช้าอันนี้เป็นสนามกีฬาของหมู่บ้านจิ๋ม
สะดวก และความ นี้ก็อยากจะให้
วันนี้พาออกนอกสถานที่ <laughs> อ่านี่เป็นลู่เดินสวยงามสะอาดสะอ้าน
ได้ ตระหนักดี
เดินเป็นวงกลมไปนู้น ไปค่ะข้ามถนนเดินต่อใกล้ถึงละอีกพักหนึ่ง ป้าอยู่นี่ <laughs> เดินให้ดูทาง นี่ทางไปหน้าหมู่บ้านอยู่นู้นนี่ยามเย็น อากาศดี จะตัดกิ่งไม้ข้างๆหมู่บ้านเขาปรับปรุงโค่นต้นไม้ตัดกิ่งไม้ไม่ให้มันใหญ่ ไปค่ะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงตู้ปันสุขแล้ว เอาป้าไป ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมตู้อยู่ด้านข้าง ป้าพาไป ป้าพาไปดูกัน มาด้วยกันนะ อ่านี่ถึงตู้แล้วค่ะ ตู้ปันสุข เนี่ยค่ะตู้ปันสุข มาป้าเปิดปากถุงนี่ มาค่ะมาวางด้วยกัน อ่าป้าป้าวาง ไปเสร็จแล้วค่ะ ไปเสร็จแล้วเราไปเดินออกกำลังกายกันต่อ เรียบร้อย เอามาเติมตู้กัน เผื่อคนอื่นที่เขาไม่มีเนาะเราก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยแบ่งปันกันคนละนิดละหน่อย นี่หน้าหมู่บ้านคึกคืนคนเยอะ นี่กับป้า ไปอันนี้เดินกลับไปออกกำลังกายกัน
ทำไมจะฝืนเดี๋ยวก็
อากาศดีวันนี้
จักรยานของพี่ดี
เออใช่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยจักรยานเด็ก เดินกลับไปเดินออกกำลังกายกัน
แล้วเซี่ยงไฮ้อะไรก็มีนะ
อ่ามีมาม่าด้วยเนาะ มีมาม่ามีปลากระป๋อง แล้วแต่ ยัง
การ์ตูนก็มี
มีมีหนังสือด้วยแล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรมาใส่ อย่างเมื่อวานก็เห็นเขา เอามะม่วงกวนมาใส่แล้วก็มี ปลาแดดเดียวได้ยินเขาประกาศนะมีคนเอาปลาแดดเดียวมาใส่ใช่ไหมป๊าป๊า อ่ะ <laughs>